คุยก่อนเกมกับตัวเน้นฟุตบอลจะหยิบยกบอลพรีเมียร์ลีกมาฝากทุกคนนะครับนั่นก็เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลพบกับเอเวอร์ตันอาร์เซนอลตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สามของตารางแข่งไปแล้วทั้งหมดสิบห้านัดมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่หกแต้มนะครับลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าแข่งสิบสี่นัดพวกเขามีอยู่สามสิบห้าแต้มตามมาด้วยอันดับที่สองของตารางอย่างเชลซีแข่งไปแล้วทั้งหมดสิบห้านัดพวกเขามีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มนะครับสถานการณ์ของหัวตารางเนี่ยก็ยังดุเดือดเหมือนเดิมส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันแข่งไปแล้วทั้งหมดสิบสี่นัดพวกเขามีอยู่สิบสี่แต้มนะครับสถานการณ์ยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องและเรามาดูในเรื่องของฟอร์มกันบ้างนะครับเกมห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลรวมทุกรายการเลยเก็บชัยชนะไปได้สี่สะดุดเสมอแค่หนึ่งครั้งนะครับนัดที่เสมอกับฟูแลมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันเกมห้านัดหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับแพ้สองและก็เสมอสองนัดที่พวกเขาชนะเนี่ยเอาชนะวูฟมาได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับผลงานของอาร์เซนอลดีกว่าส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันสี่ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลเก็บชัยชนะไปได้สามและก็แพ้ให้กับเอเวอร์ตันหนึ่งครั้งมาดูในเรื่องสภาพความพร้อมกันบ้างนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับตัวเจ็บก็ยังคงมีหน้าเดิมๆอย่างโตมิยาสึนะครับและก็อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับที่เหลือยังคงอยู่ครบนะครับคาดว่าอาร์เซนอลวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดลายานะครับในเรื่องของเกมรับนะครับก็จะมีกาเบรียลมากันเยสนะครับซาลินบาและก็คาราฟิออรี่ขวาก็อาจจะใช้เป็นทิมเบอร์นะครับในแดนกลางนะครับจะมีปาเตดีแคนไลท์และก็โอเดกาดสามประสานเกมลุกนะครับก็จะมีมาติเนลลี่ไคฮาแวตและก็โบกาโยซาก้านะครับ ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับตัวเจ็บก็ยังเป็นหน้าเก่าหน้าเดิมกองกลางนะครับเจมี่การ์เนอร์กองหน้ายูเซฟเซมิตี้เอเวอร์ตันวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์แดนพิงฟอร์ดเกมรับก็มีแอชลีย์ยังนะครับทาคอฟสกี้นะครับแบนเวตในแดนกลางนะครับกูเอเย่นะครับ โอเรลมองการ่านะครับเกมลุกนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของแม็กนิวและก็ คันเวิร์ดเลวินนะครับวันนี้เมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับอาร์เซนอลตั้งแต่มีโอเดการ์ดเข้ามาผลงานก็เริ่มดีขึ้นนะครับความหลากหลายในเกมก็ดูมีเยอะขึ้นนะครับน่าจะเซตบอลกันไปเรื่อยๆนะครับใช้เกมริมเส้นทะลุทะลวงเกมรับทางฝั่งของเอเวอร์ตันเข้าไปทำประตูนะครับส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันก็น่าจะเซตบอลในแดนกลางสัดส่วนใหญ่และก็หาโอกาสในการเข้าทำนะครับแต่มุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้อยากให้ไปมองทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลจะดีกว่านะครับตั้งแต่โอเดการ์ดกลับมาผลงานดีขึ้นรูปเกมมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันเองบอลยังไม่มีทรงและวันนี้พวกเขาออกมาเยือนด้วยนะครับไม่น่าที่จะรอดกลับไปอาร์เซนอลไล่บี้ไล่บทน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากสกอร์ที่คาดก็เป็นอาร์เซนอลเก็บชัยชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ และสำหรับพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับและสำหรับวันนี้ตัวเน้นฟุตบอลก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ